ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพอยอดวร 99ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้า500ชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติ ให้แก่ท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แก่กับผมผู้จัดทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง เล่ห์กลนายพราน ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ สาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติในเรื่อง เล่ห์กล นายพราน การเรียนรู้เป็นสิ่งจำเป็น บางครั้งอาจสำคัญถึงขั้นชี้วัด ความอยู่รอดของชีวิตเรา ก็ได้ ไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบัน หรืออนาคต ความรู้เป็นสิ่งมีค่าเสมอ ดังปรากฏในนิทาน เรื่อง ที่ปันรัฐ มิคชาดก ครั้งอดีตกาล พระเจ้า มิคราช ครองราชสมบัติอยู่ในนคร ราชคฤห์ การนั้น พระโพธิสัตว์ บังเกิดเป็น มิคะ อยู่ในป่า ครั้งนั้น แม่เนื้อผู้เป็นน้องสาว ของพระโพธิสัตว์ ได้นำบุตรน้อยของตน เข้าไปหาพระองค์ แล้วกล่าวว่า ข้าแต่พี่ ท่านจงให้หลานของท่านนี้ ศึกษามารยา ของเนื้อด้วยเถิด พระโพธิสัตว์รับคำแล้ว จึงนัดหมายเวลา ให้เนื้อผู้เป็นหลาน มาเรียนวิชา ครั้นถึงเวลานัดหมาย เนื้อผู้เป็นหลาน เข้าไปหาลุง แล้วศึกษามารยา ของเนื้อ จนเสร็จสิ้น วันหนึ่ง เนื้อผู้เป็นหลานไปเที่ยวในป่า เกิดติดบ่วงของนายพราน จึงร้องบอกให้รู้ว่าติดบ่วง หมู่เนื้อพากันหนี ไปบอกแก่มารดา ของเนื้อตัวนั้นว่า บุตรของนาง ติดบ่วงเขาแล้ว แม่เนื้อจึงไปยังที่อยู่ ของพี่ชาย แล้วถามว่า พี่ท่าน ให้หลานศึกษา มารยาของเนื้อแล้วหรือ พระโพธิสัตว์กล่าวว่า เจ้าอย่ากลัวไปเลย เล่าให้หลานศึกษามารยาของเนื้อแล้ว บุตรของเจ้าจะเอาตัวรอด และหนีได้ โดยปลอดภัย พอกล่าวเสร็จ พระโพธิสัตว์จึงปลอบโยน เนื้อผู้เป็นน้องสาวให้เบาใจ ฝ่ายลูกเนื้อ แม้จะติดบ่วง แต่ไม่ดิ้นเลย กลับได้ใช้วิชาต่างๆ ที่ผู้เป็นลุงสั่งสอนไว้ โดยนอนเหยียดเท้าทั้งสี่ ไปด้านที่ถนัด เอากีบคุ้ยดิน ที่ใกล้ที่สุด ให้ดินร่วน และให้หญ้ากระจุย จากนั้น ปล่อยอุจจาระและปัสสาวะออกมา ทำหัวตก ลิ้นห้อย ทำตัวให้เปื้อนน้ำลาย และทำตัวพอง ด้วยการกั้นลม ตาเหลือก ส่วนหัวทำให้แข็ง คล้ายอาการของเนื้อที่ตายแล้ว ฝ่ายนายพราน เมื่อมาเห็น เนื้อติดบ่วง จึงเอามือดีดท้อง พลางคิดว่า เนื้อติดบ่วง มาตั้งแต่เช้าตรู่ กำลังจะเน่า จึงแก้เสือกที่ผูกออก ตั้งใจจะแล่เอาแต่เนื้อ เมื่อเสือกบ่วง ถูกแก้ออก ลูกเนื้อจึงลุกขึ้นด้วยเท้าทั้งสี่ สลัดกายเหยียดข้อ วิ่งไปยังที่อยู่มารดาโดยทันที นิทานเรื่องนี้ จึงมาใน ผู้ใคร่รู้ต่อการศึกษา ย่อมใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมา ให้เป็นประโยชน์ ให้แก่ตนในทุกโอกาส โดยเฉพาะในเวลาตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ความรู้จะช่วยได้มาก บัดนี้ ก็จะขอยุติ ในการเล่าเรื่อง นิทานชาดก พระเจ้า500ชาติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันตรายโรคภัยทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ สาธุ สาธุ